ทุกคนเคยสงสัยกันไหมคะว่า เครื่องกั้นสามขาแบบไฟฟ้ากับระบบแบบแมนนวลแตกต่างกันอย่างไร มีหน้าที่ทำงานแบบไหนและเราควรเลือกใช้ประเภทไหน เพื่อให้เข้ากับหน้างานของท่านผู้ชมได้ง่ายมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม วันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยกันค่ะ เครื่องกั้นสามขาแบบแมนนวลแบบไม่ใช้ไฟฟ้า เป็นเครื่องกั้นที่ใช้ระบบกลไกในการทำงาน เป็นการทำงานด้วยระบบแมคคานิกล้วน ใช้แรงในการผลักขาของเครื่องกั้นทางให้เครื่องทำงานเหมาะกับสถานที่ต้องการนับคน หรือเก็บค่าเข้าใช้บริการ เช่น ห้องน้ำ ห้องสมุด เป็นต้น ส่วนเครื่องกั้นสามขาแบบไฟฟ้าเป็นอีกหนึ่งเครื่องกั้นที่มีการพบเห็นได้บ่อยในชีวิตประจำวัน ตั้งแต่การใช้เครื่องกั้นสำหรับสถานที่ต่างๆ เช่น บริษัทจนไปถึงตามโรงงาน เพราะสามารถเชื่อมต่อระบบ accesscontrol สแกนนิ้วมือ สแกนบัตร สแกนใบหน้า หรือเชื่อมต่อเครื่องวัดอุณหภูมิได้อีกด้วย ตอนนี้ทุกคนก็ได้ทราบถึงความแตกต่างของเครื่องกั้นสามขาแบบไฟฟ้ากับแบบระบบแมนนวลกันแล้วนะคะ ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ